เออ แล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เอามาเอาเงินนั่นเนี่ย FC มอบเงินเธอคนละพันก็ให้หมิ
ปุไป
ผ่านผู้ใดมา
วเล่นเก่ง
ซื้อของมาฮะ
เอามา FC
ผ่านผู้ใด
ไหน
ผ่านใคร
เออเออตอนนี้ล่ะ
โมเอ้ยไอ้นั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับผู้แม่น้องหมิวนะคะ
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวบอกมา
ปุ๊ก็ออกไปทำธุระเพิ่งกลับมานะคะ ก็เลยซื้อตำซั่วตำมั่วมาสู่ย่าอาชิกินนะคะ
หมิว หมิวเอ้ย
มันเข้าไปในหลืบนี่เสียงยินอยู่บอกว่า
มันไม่ได้หนีเหมือนเอิญอันนี้นะบอกเอิญได้หนีเหมือนปุ๊
เข้าไปในหันก็ไม่ได้อยากได้ยินด่า
บอก
กดบอก
เดี๋ยว น้ำมนต์บอกว่าแป๊บนึง
นะ
อืม
ไปเอิญออกมาทักมันออกมา
จะกินไหมลูกชิ้นออกมาเร็วๆสต็อปอยู่เลย ถ่ายระบบ
น้ำมนต์ออกมาก่อนก็ได้ บอก
อืม
ถ่ายหลงเดี๋ยวน้ำมนต์ออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ มันจะได้เต็ม
ออกมาเอาเงินผู้ใหญ่ใจดี
ก็ค่อยได้รางวัลจากแม่ค่อยกับ
ทางไหน
ฮะ
ได้รางวัลจากแม่แล้วได้ค่อยนะ
ก็ต้นเสือให้ต้นเสือได้
ได้รางวัลจากแม่แล้วบอก
เออแล้วก็ตัวนี้แทน
อืม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ข่าวดีข่าวดี ข่าวดีนะมี FC
มีข่าวดีอะไรนะ
เอามาสอง
เฮ้อสองคน
สองคน
ข่าวดีเด็กเรียนดีนะ
อืม
เอ๊ะ
ข่าวดี
คะ
ส้มตำคือ
เด็กเรียนดี
ไม่ตามแบ่งกันบ้าง
ฮะ
ส้มตำนะ
อ๋อต้องตามแบ่งกันบ้างได้
เออเอ้ย
อยู่
อันนี้จากคุณอะไรนะ
พี่นุชค่ะ
คุณโน้ตให้น้องน้ำมนต์เรียนเก่ง1,000
ก็ดีใจ
ให้
โอ
นะ
น้องหมิวเรียนเก่ง
้ โอ
เอายืนใกล้ๆห้น่อย
1,000 ขอบคุณขอบคุณมาน้ำเดียวมาน้ำเดียว
เอออยู่ไง
มาน้ำเดียวกล้องมาด้วยกันมาด้วยกันอ่ะ
อ่ะอารมณ์
ให้ขอบคุณทั้งสอง
ละมน
เดี๋ยว
เลย
ก่อน
ลองนะ
อืม
เดี๋ยวเช็คมันก่อน
เดี๋ยวเด้อให้
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อคนอันมาก่อน
อย่าง
เขาก็ตั้งใจเรียนแหละคือเขาก็ไม่ได้ต้องการว่าเกรดจะออกมาอย่างนี้
เรียนเดินเก่ง จากคุณนงนุช
จากคุณนงโน้ต
อ๋อจากคุณนงโน้ต
ต้องขอบคุณ คุณนงนุชนะครับป้าหรือป้าหรือยังไง
เพื่อนป้าเลยค่ะ
ขอบคุณป้านงนุชนะครับขอบคุณครับ
คุณแม่ก็ได้
ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวตั้งใจเรียนต่อไป
ตั้งใจเรียนต่อไปแล้ว
เพราะว่าถ้าได้เกรดดีก็เดี๋ยวขอรางวัลกับแม่อีกรอบนึง
<laughs> มีรางวัลกับแม่มีรางวัลกับแม่
ดูพูดแล้วทำหน้าดูพูดแล้วทำหน้า
อ่ะน้องหมิวอ่ะน้องหมิวละน้องหมิวละ
เดี๋ยว ขอขอบคุณ
ค่ะขอบคุณคุณป้านนท์ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เอาไหม
เอาไว้ใช่หยอดกระปุก
ส้มตำอย่าลืมตำไปแบ่งกันด้วยนะ
เห็นไหม
เดี๋ยวแบ่งอ๋ออยากกินส้มตำอ๋อ
เอ อส้มตำอย่าลืมแบ่งกันด้วยนะ โอเค
โอเคนะคะขอ
ไปแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวค่อย
ส้มตำนะคะ โอเคเดี๋ยวจัดให้
<laughs> อืม
มา
เดี๋ยวให้น้องผู้จัดให้
เนี่ย
อันนี้อยากจะ
แม่
เนี่ยส้มตำฮะ
ให้แม่เลย
พอดีปุ๊ไป
ฮะ
ตามครับโอเค
ตาม
อ๋อตำ
โอเค
ข้าวโพด
กระปุนตำกระปุน
ดีเลยได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ อะไรนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วย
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 เด็กๆสั่งเอาข้าวเหนียว
อ่า
โอ
เดี๋ยวเรากินส้มตำก็อย่าลืมตำส้มตำให้
้
ไม่คิด
ผมด้วย
ลุงรอ
พอมาเห็น
ทำไมไม่แบ่งค่อย
ทำไมไม่แบ่งค่อย
<laughs>
คำที่ทักว่าทำไมไม่แบ่งค่อย <laughs> เอ้ยไม่ได้
ทำไมไม่แบ่งค่อยเออ
เจ้าทำอะไรให้น้องๆกิน
ถาม ไม่ได้ถามเนาะเมื่อวาน
ลาบหมูกับปลาทู
อืม
อยากกินส้มตำ
เค็มที่ทอดนั่นแหละ
เมื่อวานไม่ได้ถามว่าตำมะขามเป็นไง
แต่ของน้ำมนต์น่ะ ของน้ำมนต์น่ะกินครึ่งหนึ่ง
อืม
แต่ของพี่โอมเราหมดจาน
โอ้โห
อืม
ก็เลยออกมาก็บอกว่าทำไมไม่แบ่งค่อยอ่ะแบ่ง
สงสัยจะหิว โอเคเดี๋ยวจะจัด
โอเค
เป็นสายแซ่บ
ให้
น้ำมนต์เป็นสายแซ่บ
เอา
ถาดก่อนเด้อไปตัดให้เขาก็เด้ออย่าเผากินโอ้ย
นี่นะ <laughs>
ตรงนี้นะคะทุกคน
อันนี้ตำต่างหากหรือแบ่งไป
ตำ
ตำตั้ง
แบ่ง
ต่าง
หาก
อ๋อ
แบ่ง แบ่งนี่บ่
แบ่งบ่
แบ่งได้อยู่
แบ่งหรือสิตำไหม
ตำไม่ก็ได้สองคนได้
ตำไหม เออขับปุ้นเขาก็ซื้อมา
บ่ อ่ะจ้ะ
เอาตำใหม่ตำใหม่เอา
ให้กับน้องอะไร
ตามขอบคุณให้กับน้อง
ไอ้กับน้องให้เขาไปโลด
ตำใหม่มาเป็นยัง
อ่ะนี่เลยตามอันนี้แหละเนาะ
อืม อืม
เขาบอกว่าตำข้าวปุ้น
อ่ะแม่ครัวต้องหยุดการกินไว้ก่อนนะฮะ
เอาอันนั้น เอาอัน
ล้างมะเขือเทศบ่
เดี๋ยว เอามะเขือเทศมะนาวอะไรก็นั่นแหละเรานี่
ยาชีก็กำลังล้าง มะเขือ ครกมีแล้วพริกพร้อม
โอเค ก็อะไรอันมากระเสบโรยแค่นั้นแหละเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยเด็ด
ล้างมือก่อน
โอ้เน่า
ตำข้าวปุ้นนะคะให้เด็กๆนะคะ
ก็จะมีมะนาว
มะนาวมา เพียนกดให้หนูนะ สต็อปไปจากนั้น เราก็จะ เอาน้ำมาแช่ข้าวปุ้น
อืม ตำข้าวปุ้น
ตำซั่วข้าวปุ้นนะคะ ยาพริกแห้ง ใส่บนนี้
เคล็ดลับนะคะอยู่กับพริกแห้ง
ตำข้าวปุ้นไม่ต้องใส่เส้นมะละกอ
ตำซั่ว
ตำขนมจีนเอ้า
เบิดเลยเนาะ
ทำไมต้องใส่น้ำเคล็ดลับคืออะไรปุ๊
มันจะได้ไม่อืดมันจะได้ไม่ดูดเครื่องมันจะได้ไม่ดูดปลาร้า
โอ้
โอ้มันจะไม่ดูปลาร้า
เราเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่แล้ว
เหรอ
มันจะได้ไม่ดูดปลาร้าสากดิ
เคล็ดลับ FC
โอ้ย เอาเพชรมานี่ ตอนนี้เนาะ
สากกระเบือ
สาก
ลุงว่าหาซักกระเบือนะเพื่ออะไรเห็นนำเนาะ
สากกระเบือใหญ่ค่ะบอก
สากกระเบือใหญ่เพื่อนนะ
เออที่ขนมาจากกกอกนั่นแหละ
เอามาจากกกอกอะนะ
มีอันหนึ่งอะทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ยตำใส่กันแล้วมาดูพ่อแม่พี่น้อง
ไม้ ก็ไม้พยูงใช่ไหม
<laughs> แมน
อ่ะ
<laughs>
อย่าพา
เพื่อนว่า
เออมันอยู่สิเลอเนาะ
ตำนะจะพา
อ่ะ
ใส่แล้วนะ ใส่แล้ว
อย่าให้เจออย่าให้เห็นนะ <laughs> ต้องซ่อนนะ
<laughs> อืม
ได้เห็นนะ
อย่าให้เห็นนะ
อันแนวตักครับพี่เด้สัน
อืม
ใส่แล้ว
น้ำตาลนิดเดียว
อันตักอันตักอันซ้อนน้อยๆนะปุ๊
อืม คือเด็กไม่ต้องเผ็ดมาก
ซ้อนเล็กๆนะมันออกจากน้ำตาลปีดีๆเด้อน้ำตาลมันหมดมันเท่า ตามสถานทุ่ง
น้ำตาลนี้ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นมันก็หมดขึ้นเลย
หมดเข้า
คอยเอาไปแช่ในตู้เย็นเถอะ
บอก
เออ มันเข้าแล้ว โอ้โฮ มันเข้าไปอยู่ข้างในเลย ดูลีลาฮะ ดูลีลาฮะ วันนี้ปุ๊ฮะ
นะ
ปุ๊ยึดครัวฮะ
มันยึดครัวนะ
พูดอยู่ครัว เป็นอะไรนะ
แม่
เด
แม่ครัวสำรอง
เดซังกุง <chuckles>
ครัวสำรองนะยะ
ตอนนั้นนะที่ย่าตั้งชื่อให้ปู่อ๋อแม่ครัวสำ
เขาเอิ้นว่าแม่ครัวจำเป็น
อืม <laughs>
แม่ครัวจำเป็นว่าแม่ครัวสำรองนี่แหละย่าเรียกว่าโอ้
เออ
สำรอง
แม่ครัวสำรอง
แม่ครัวสำรอง
ใช่เพราะว่าเวลา
ก็คือถ้าย่าชิไม่อยู่ปุ๊ก็จะ
ใช่เวลาป้าไทยบ้านไม่อยู่ป้าไทยบ้านไม่อยู่หรือว่า
อ้าว แล้วถ้าไม่มีใครอยู่ล่ะ
ย่าไม่อยู่ก็ปู่ทำไม่ใช่เนาะผัดกะเพราเนาะที่เราตั้งคลิปกันนะเนาะปู่เนาะ
อืม
ตอนที่เขาไปบุญกันน่ะนะ
ไปบุญกันหมด
ที่ป้าที่บ้านไปบุญน่ะ
อืม
บ้านไทยบ้านไปบุญก็เลยไม่ได้มีใครเลยก็เลยย่าก็เลยแบบถ่ายคลิป
นะ
ข้าวพอกินนี่ละมาส่งให้น้องค่ะ เอามาเบิ่งเนาะ เพราะว่า วันละหนึ่งข้าวและมีหนึ่งตอน ค่ำๆหนึ่ง
ใส่แล้วปลาร้าปลาร้าปลาร้า
เรียกว่าเราละตำนึ่งแล้วบอกเขาจะกินไหมมีใครกินข้าวไหม
บ่กินนะ
บอกกินแล้วมานึ่ง มาแรงยังนึ่ง แต่ลุงพันธุ์ก็เมื่อแล้วถ้าลุงป้ากลับมาดึก
อืม
เมื่อเลยติ
เมื่อแล้ว
เพราะว่าไปเฮ็ดภารกิจเลยนึกว่าไปเฮ็ดข้างหน้าแต่ว่า
แล้วเมื่อไปหาหมอพร้อม เราเอา
อืม
ครัวเหมือนงานเขา
อันนี้แม่เราก็มาหาหมอ เราก็เลยไปหาหมอเลยเมื่ออื่น
คุเลงคุเลงคุเลงโอ้โฮกลิ่นปลาร้า
คุเลงคุเลงคุเลงมาคุเลง
อืมมะนาวมะนาวขึ้นแล้วมะนาวขึ้นแล้ว
ผักเกษตรมาห้อยจานมาถาดมา
อืม
เอาข้าวนี่แหละ ถ้ามีเอาเสื้อของห้างผสมแน่บ่สักหน่อยบ่
เอาเถอะ
อะไรบอก
เออเสื้อเสื้อผสม
โคเล่ใหม่บอก
คนเลนั่นเดี๋ยวไม่แล้วก็ตักแบ่งเลย
หรือจะไหน อามาสนะ ผสมผสาน
ผสมเดียวเลย
<laughs>
เพราะมันได้พักอันนี้ดีอันนี้นะ หอม
ผสม
อืม
เปรย์
ผสานนะคะสูตรใหม่นะ
จะเอารสชาติมันได้เลยค่ะ
ไปกับไปละ บล้านกับเฮ้าเลยละ เต็มสมัยฮะ
เอ๊ะทำไมเขาตำอยู่นู้นแต่เราน้ำลายไหลอยู่นี่
น้ำลายไหล ใช่แอนไม่ได้แอนกินไม่ได้เอาไอเฟิร์นละเอิร์ดมากินแม่
<chuckles>
เอิร์ดไอเฟิร์นมากินน้ำเดียวนี่
มันกินข้าวแล้วกะเพรา
มา
แมน
อืม
อ้าวอันนี้สองหนุ่มเนาะ
ดูบ่ มาเลย สองหนุ่ม
ไปแล้วนะคะย่าชิ
ไปแล้วติบข้าวกับติบหนึ่ง
จ้า อ่ะไป
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนนายก
พอแล้ว
เอา
ให้แล้ว ค่ะก็ กับข้าวสองหนุ่มค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ